ค่ะ ตอนนี้ก็จะมารีวิวตัวล้างเครื่องสำอางของเราบ้างนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็เหมือนทั่วๆไปค่ะ ก็คือตัวที่มันเป็นตัวล้าง Eye Remove นั่นเองนะคะ ก็เช็ดกด แล้วก็กดเฉยๆนะคะ แล้วก็ปัดเล็กๆน้อยๆเบาๆมือนะคะ ตาเรานะคะ ก็คือปัดเบาๆนิดนึงก็จะสะอาดขึ้นมาแล้วนะคะ นะ กด หนึ่ง จริงๆแล้วนะคะ ของเราเนี่ยจะผสมพวกน้ำมันมะพร้าวนิดนึง ผสมนิดเดียวนะคะ คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทำให้เปลือกตาเราไม่แห้ง แต่ใช้อย่างนี้นะ แต่บางคนถ้าแพ้ก็ไม่ต้องใช้ แต่ว่าเราใช้อยู่ เราก็แบบว่าเหมือนว่า คือ น้ำมันมะพร้าวมันมีตัวบำรุงผิวอยู่ด้วยไง คือมันล้างเครื่องสำอางได้ แต่ถ้าตามหลักจริงๆคือใช้ตัวล้างเครื่องสำอางจะดีกว่า แต่เราคิดว่าอ่ะน้ำมันมะพร้าวไหนๆก็จะลองดูแล้ว ก็ลองใช้ดู แต่เราก็ดีนะ เราก็ใช้อยู่ นะ น้ำมันมะพร้าว ล้าง แล้วก็จุ่มๆนิดนึง มะพร้าวนิดนึง นะ ก็ลองล้างดู เช็ด เช็ด เช็ดขอบตาให้เรียบร้อย